ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะทำการบันทึก การสอนหน้าจอนะคะ แบบเห็นหน้าผู้สอนนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่เด็กจะได้ไม่เบื่อนะคะ สอนแล้วก็เห็นแต่ตัวหนังสือได้ยินแต่เสียงคุณครูนะคะ เราก็จะมาลองใช้เครื่องมือ LOOM นะคะ ในการทำงานดูง่ายๆค่ะ ง่ายมากเลย ไปดูกันค่ะ ในขั้นตอนแรกเนี่ย คุณครูก็มาที่ Google Chrome ก่อน พิมพ์คำว่า LOOM นะคะ LOOM Recording นะคะ พอพิมพ์เข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะเจอหน้านี้เลยเป็น loom dot com แบบนี้เลยนะคะ คุณครูเข้าไปในเว็บไซต์ของ LOOM ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ หรือซอฟต์แวร์ของ LOOM เนี่ย มาได้เลยนะคะ เป็นฟรีซอฟต์แวร์นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคุณครูจะใช้ได้ทั้งกับเครื่อง Mac นะคะ แล้วก็เครื่องระบบปฏิบัติการแบบ Windows ก็ใช้ได้นะคะ แล้วถ้าสมมติว่าใช้กับ iPad หรือ Tablet ก็ได้เช่นกันค่ะ ก็เป็นแอปพลิเคชัน LOOM นะคะ โอเค ทีนี้บังเอิญว่าได้ดาวน์โหลดไว้แล้วก็จะขอข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยเพื่อให้กระชับนะ คุณครูก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ sign in นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะอ่ะพอเอ่อ sign in เรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณครูจะเห็นก็คือ มันก็จะมีแอปพลิเคชัน LOOM นะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะอ่าเป็นรูปดอกไม้แดงๆเนี่ยมาให้นะคะ เครื่องของครูเขาอาจจะปรากฏอยู่ตรงเดสก์ท็อปนะคะ หรือในส่วนของเอ่อเข้าไปในโปรแกรมแล้วก็ค่อยเปิดตัว LOOM ขึ้นมา แต่ตอนนี้เนี่ยสำหรับตัว MacBook เนี่ย LOOM ก็ขึ้นมาอยู่ตรงด้านบนนะคะ เป็นไอคอนเล็กๆตรงนี้ให้ ทีนี้เวลาเราทำงานคุณครูก็คลิกเข้าไปค่ะ คลิกเข้าไปที่ดอกไม้นะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยคุณครูจะเห็นอยู่ไอคอนอยู่สามตัวอยู่ด้านบนค่ะ อันแรกเนี่ยก็คือจะเห็นสกรีนแล้วก็กล้องของเรานะคะ กล้องเนี่ยจะเป็นแบบกล้องที่อยู่ติดกับโน้ตบุ๊กก็ได้ หรือว่าจะเป็นที่คุณครูซื้อแยกมาก็ได้นะคะ คุณครูลองกดไปอันแรกนะ เห็นหน้าจอกับกล้อง แป๊บหนึ่งคุณครูจะเห็นว่าเนี่ยค่ะ มีรูปของคุณครูขึ้นมานะคะ ปรับเล็กใหญ่ได้ ปรับเล็กใหญ่ได้นะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ เห็นหน้ากันแล้วนะคะ โอเค ทีนี้ถ้าคุณครูบอกว่าอยากเห็นแค่สกรีนอย่างเดียว ในบาง ใน ในบางครั้งการ present ของคุณครูอยากให้เห็นแค่สกรีนอย่างเดียวนะคะ คุณครูก็มาเลือก screen only นะคะ หน้าจอรูปภาพของคุณครูก็จะหายไป แล้วก็จะเจอแค่สกรีนคือ เอ่อ ในเครื่องของคุณครูนะคะ แล้วถ้าคุณครูบอกว่าครั้งนี้อยากจะแค่ intro เด็ก ยังไม่ได้อยากให้เด็กเห็นงาน จะเห็นแค่ cam อย่างเดียวก็ได้ นะคะ ก็จะมีแค่กล้องของคุณครูขึ้นมา ทีนี้เวลามันบันทึกเนี่ยมันก็จะเห็นแค่หน้าของคุณครูนะโผล่ขึ้นมานะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ ทีนี้คุณครูจะเห็นว่าตรงนี้มันมีส่วนที่เขาให้เราเลือกได้นะคะ ว่ากล้องเนี่ยมันจะเป็นกล้องแบบไหน ตอนนี้คือใช้ใช้กล้องที่มันติดอยู่กับโน้ตบุ๊กนะ มันก็เลยไม่มี choice เพราะว่าเราไม่ได้เสียบสายอะไรเลยนะคะ รวมทั้งไมค์เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ใช้แบบ built-in ก็คือใช้ไมค์ที่มันมากับเครื่องเลย ถ้าสมมติว่ามันมีการเสียบสายหรือต่อสายอะไรเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันก็จะโชว์ชื่อขึ้นมาอีกนะ สีฟ้าที่กระดุกกระดิกอยู่ตรงนี้ค่ะคุณครูนะคะ อ่า ก็เป็นเพราะว่าอ่ามันเป็นมันจะให้เรา test ก่อนก่อนที่เราจะทำเริ่มการบันทึกว่าไมค์ของเราเนี่ยโอเคไหมนะคะ อินเทอร์เน็ตของเราตอนนี้ speed อยู่เท่าไหร่นะคะ มันก็จะโชว์มาให้นะคะอ่ะ Loom เนี่ยพอเขาบันทึกแล้วเขาจะเอาไปเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของเขานะ แล้วเราก็ค่อยดาวน์โหลดเอามาใช้นะคะ ตอนนี้ขอเลือกเป็น cam แล้วก็สกรีนด้วยจะได้เห็นหน้าจอไปด้วย พอจะเริ่มทำการ record คุณครูก็มาที่ปุ่มแดงๆตรงนี้นะคะ start record ตอนนี้ค่ะ Loom เขาก็จะนับ สาม สอง หนึ่ง ให้นะคะ อ่า สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ อ่า ให้คุณครูได้เตรียมตัวนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการ record ละนะคะ เห็นปุ่มแดงๆนี้เนาะ นี่คือทำการ record หน้าคุณครูก็สามารถขยับไปมาได้นะคะ อ่า คุณครูอยากจะเปิดงานให้ให้เด็กดูนะคะ คุณครูก็เลือกเปิดเลยนะคะ อยากจะเปิดอะไรให้เด็กดูนะคะ นะคะ มาที่ไฟล์ ลองเปิดไฟล์งานให้เด็กดูนะคะ นะคะ มีอะไรขึ้นมาแล้วคุณครูก็เล่าให้เด็กฟังอธิบายเด็กไปนะคะ สมมุติว่าเสร็จแล้ว อธิบายเสร็จแล้ว คุณครูก็แค่มากดตรงปุ่มแดงๆนี้นะคะ หรือช่วงที่คุณครูอยากจะเบรก คุณครูก็มา pause มันเอาไว้ก่อน หรือไม่ใช้ละ ผิดพลาดละ มีการพูดผิดนะคะ แต่จริงพูดผิดไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราไปตัดต่อได้ เดี๋ยวจะในคลิปถัดไปเดี๋ยวจะมีเรื่องการตัดต่อนะคะ หรือจะลบก็ได้ ตรงนี้คุณครูขีดเขียนได้ค่ะ ขีดเขียนได้นะคะ ขีดได้ อยากจะวงได้ค่ะ อ่า วงได้นะคะ วาดรูปได้นะคะ โอเค ทีนี้ ไม่ใช้ละ ปิดแล้วนะ อ่า ปิดปึ๊บ Loom จะทำการบันทึกข้อมูลอัตโนมัตินะคะ เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ ปล่อยเขาทำงานนิดนึง ถ้ามันมีผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ พูดผิดนะ คุณครูก็เว้นวรรค คุณครูก็พูดใหม่เลย อ่านสคริปต์ใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปตัดต่อนะคะ ไม่ต้องทำการบันทึกหลายๆรอบนะ บางทีเหนื่อย เราสอนเยอะ สอนหลายวิชาจริงๆ คุณครูจะเห็นว่าเนี่ยหน้าคุณครูเนี่ย เมื่อกี้ที่เราทำการบันทึกเนี่ยจะปรากฏ คุณครูอยากจะดูก็ได้นะ อยากจะดู
ให้คุณครูได้เตรียมตัวนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นการ record ละนะคะ เห็นปุ่มแดงๆนี้เนาะ นี่คือทำการ record หน้าคุณครูก็สามารถขยับไปมาได้นะคะอ่ะคุณครูอยากจะเปิด
อ่า นี่คือเป็นการ preview ดูก่อนนะคะคุณครูค่ะ ถ้าไฟล์มันไม่ได้นานมากแบบเมื่อกี้เราพูดกันแค่ประมาณหนึ่งนาทีนะ ตอน record นะ มันจะไวมากเลยนะคะ คุณครูก็ดาวน์โหลดลงเครื่องแล้วก็ส่งให้เด็กเลย อ่า ตอนนี้มันกำลังดาวน์โหลดอยู่นะคะ คลิปอันนี้นะคะ คุณครูจะไปตัดต่อในแอปที่ใช้การในการตัดต่อ Movie นะคะ หรือว่าจะเอาไปตัดต่อในเครื่องมือของ YouTube แล้วก็อัพเข้าสู่ YouTube เพื่อเพื่อสร้าง YouTube Channel อะไรแบบนี้เป็น Channel ของคุณครูเองก็ได้เหมือนกัน หรือจะส่งไฟล์เนี้ยให้เด็กเลยก็ได้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องมืออย่างดีนะคะ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วก็เพื่อให้เด็กได้ทบทวนหลังจากที่ที่เขาเรียนกับคุณครูเสร็จแล้วในห้องกลับถึงบ้านเขาอยากจะเรียนต่อ เขาก็เปิดคลิปของคุณครูขึ้นมานะคะ ที่เขาจะไม่เห็นแค่ตัวหนังสือหรือได้ยินแค่เสียงแหละ เขาจะเห็นหน้าคุณครูด้วย เด็กก็จะมีปฏิกิริยาตอบสนองโดยอัตโนมัติก็คือจะต้องตั้งใจเรียนนะคะ แล้วไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะคะ เมื่อกี้จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดของคุณครูนะคะ แล้วเมื่อกี้อธิบายไปข้างต้นแล้วว่าวิดีโอของครูเนี่ยจะถูกบันทึกเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ของ LOOM ด้วยใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาสร้างชื่อโฟลเดอร์กันนะคะ ไปที่ move to folder นะคะ อ่ะ นะคะ แล้วก็ create new folder นะคะ แล้วก็ลองพิมพ์ชื่อสร้างโฟลเดอร์ดู อันนี้เป็น LOOM นะคะ เราเราลองเข้ามาดูนะคะ my video นะคะ ก็ได้ทำการถ่ายไว้เยอะแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าไอ้ ไอ้งานของเราเมื่อกี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรง LOOM นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ไปใช้งานได้เลย จะดาวน์โหลดหรือจะเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ LOOM เขาให้พื้นที่ของเราฟรีนะคะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้ก็จะสั้นๆสำหรับการบันทึกวิดีโอแบบมีหน้าผู้สอนนะคะ มีหน้าคุณครูอยู่ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาคุยกันว่า จะมีแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมไหนที่บันทึกหน้าจอได้อีกนะคะ แล้วก็คุยกันเรื่องตัดต่อ แล้วก็เรื่องของการทำ YouTube Channel ของคุณครู ก็ในคลิปถัดๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ